คุณเคยสงสัยไหม ว่ากระบะที่เกิดมาเพื่อ ลุย แต่กลับขับได้เหมือนรถ เอส ยู วี หรูมันจะหน้าตาเป็นยังไง Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด นี่คือการกลับมาที่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉม แต่มันคือการปฏิวัติรถกระบะที่คนไทยรักที่สุดรุ่นหนึ่ง ด้วยดีไซน์ที่ล้ำอนาคตเครื่องยนต์ใหม่ที่แรงขึ้นแต่ประหยัดกว่าเดิม เทคโนโลยีที่แทบจะยกมาจากรถหรู พร้อมระบบความปลอดภัยแน่น ๆ แบบจัดเต็ม Hilux สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นแล้วคู่แข่งอย่าง Ford Ranger หรือ Isuzu D-Max จะเอาอะไรมาสู้ ไปดูกันครับว่าเจ้า Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก คันนี้มันเจ๋งแค่ไหน เข้าสู่เนื้อหา Voiceover หลัก Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก เปิดตัวมาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิมมาก หน้าตาดุดันไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่รับกับกระจังหน้าใหญ่สไตล์ล้ำอนาคต ฝากระโปรงหน้ายกสูงเสริมความบึกบึน ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วในรุ่นสูงสุดมองแอลวบแรกนี่คือกระบะที่พร้อมออกลุยไปทุกที่ แต่ก็ยังดูหรูและพรีเมียมพอที่จะขับเข้าโรงแรม ห้า ดาวแบบไม่เคอะเขิน ส่วนด้านขุมพลัง Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นกว่าเดิม มีกำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดทะลุ ห้าร้อย นิวตันเมตร แถมยังมีระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด วี ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นพร้อมตอบสนองได้ดีกว่าเวลาขับในเมือง และที่สำคัญเสียงเครื่องเงียบลงพอสมควรทำให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันสบายขึ้นมาก ถ้าใครชอบออกทริปไกลๆบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ มาดูภายในกันบ้างครับ บอกได้เลยว่านี่คืออีกหนึ่งจุดที่โตโยต้าทำการบ้านมาดีมากภายในห้องโดยสารดีไซน์ใหม่หมดใช้วัสดุแบบ soft touch เยอะขึ้นมีจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเบาะคนขับปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศในเบาะที่ชาร์จมือถือไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอ Head Up Display แบบสีทุกอย่างดูเป็นระบบมากขึ้นใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนและให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ เอส ยู วี ระดับกลางมากกว่ากระบะจริงๆ เทคโนโลยีก็ถือว่าจัดเต็มไฮลักซ์ใหม่มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าแบบมีเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Cruise Control แบบแปรผันตามรถคันหน้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเซ็นเซอร์รอบรถและระบบช่วยจอดอัตโนมัติบางรุ่นย่อย ถ้าเอาไปเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger หรือ Isuzu D-Max ตัว Hilux สองพันยี่สิบหก นี่ถือว่ามีเทคโนโลยีใกล้เคียง แต่ความนุ่มนวลและความลงตัวในการใช้งานจริงหลายคนบอกว่า Toyota ยังทำได้เนียนกว่า เรื่องราคาก็มีให้เลือกหลายรุ่นย่อย เริ่มต้นประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและขยับไปถึงรุ่นสูงสุดเกือบเกือบ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทแน่นอนว่าอาจจะดูแพงกว่าคู่แข่งนิดหน่อย แต่ถ้าเทียบกับความครบเครื่องทางด้านดีไซน์ ความแรงภายในที่ดูดีและเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ ต้องยอมรับว่า Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก คันนี้ คุ้มเกินราคา และเมื่อเปรียบเทียบกับ Ford Ranger ที่มาแนวอเมริกันลุยๆ หรือ Isuzu D-Max ที่เน้นความทนและประหยัด Hilux สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ balance ได้ดีที่สุดในทุกมิติ คือจะลุยก็ลุยได้จะใช้ในเมืองก็หรูพอจะไปได้ทุกที่ ความน่าเชื่อถือและศูนย์บริการทั่วประเทศก็ยังเป็นจุดแข็งที่โตโยต้ามีมากกว่า แล้วถ้าใครสงสัยว่าเวลาขับจริงๆ เจ้า Hilux สองพันยี่สิบหก มันรู้สึกยังไงต้องบอกว่าโตโยต้าทำช่วงล่างใหม่แบบ multi-link สำหรับรุ่น สี่ ประตูบางรุ่นทำให้การเกาะถนนและความนุ่มนวลดีขึ้นแบบสัมผัสได้จริง เวลาเจอถนนขรุขระหรือหลุมบ่อก็ซับแรงสะเทือนดีขึ้นเยอะขับในเมืองก็คล่องในต่างจังหวัดก็มั่นใจไม่กระเด้งกระดอนแบบกระบะรุ่นก่อนๆ อีกจุดที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตคือระบบ เอ็น วี เอช หรือการเก็บเสียงไฮลักซ์รุ่นนี้เงียบขึ้นมากในห้องโดยสาร ทั้งเสียงลมเสียงเครื่องเสียงถนนโตโยต้าใส่ฉนวนเก็บเสียงเพิ่มหอลายจุดทำให้เวลาขับไกลๆหรือคุยโทรศัพท์ในรถไม่ต้องตะโกนเลยครับเหมือนอยู่ในรถยนต์นั่งมากกว่ารถกระบะจริงๆ นอกจากนี้โตโยต้ายังเพิ่มฟีเจอร์เล็กๆที่ใช้งานได้จริงอีกหลายอย่างเช่นกล้องมองหลังความละเอียดสูงไฟ ambient light ในห้องโดยสารระบบเปิดปิดประตูอัตโนมัติเมื่อเดินเข้าใกล้ พร้อมระบบสตาร์ทรถจากรีโมทที่ช่วยได้มากในวันที่อากาศร้อนๆจะได้เปิดแอร์รอล่วงหน้าแถมยังมีระบบ Remote Connect ผ่านแอปที่สามารถเช็คสถานะรถหรือสั่งล็อกปลดล็อกจากมือถือได้อีกด้วย และสำหรับสายลุย Hilux สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่พัฒนาให้ตอบสนองไวขึ้นมีโหมดการขับขี่แบบ Multi Terrain Select ที่ให้คุณเลือกปรับตามพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นหินโคลนทรายหรือหิมะแม้ในเมืองไทยจะไม่ค่อยมีหิมะแต่ใครที่ชอบเดินทางขึ้นดอยลงเขาหรือไปต่างจังหวัดแบบจริงจังบอกเลยว่าระบบนี้ช่วยได้เยอะมาก ที่น่าสนใจคือแม้ไฮลักซ์จะพัฒนาไปมากแต่โตโยต้ายังใส่ใจเรื่องความทนทานเหมือนเดิม ทุกชิ้นส่วนหลักๆยังเน้นการใช้งานระยะยาวทนร้อนทนน้ำมันคุณภาพต่ำและดูแลง่ายไม่จุกจิกทำให้ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก ยังเหมาะกับการใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์และส่วนตัวเหมือนเช่นเคย และนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ไฮลักซ์ยังคงได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้ทั่วประเทศมายาวนาน สุดท้ายนี้ถ้าจะถามว่า Hilux สองพันยี่สิบหก คุ้ม ไหม ต้องตอบว่า ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ลุยได้ใช้ในเมืองได้เทคโนโลยีจัดเต็มขับดีภายในหรูและบำรุงรักษาง่าย เจ้านี่คือคำตอบที่ครบที่สุดในตลาดตอนนี้ครับ ใช่ครับราคามันอาจจะสูงกว่าคู่แข่งบางเจ้าเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้กลับมาทั้งฟีเจอร์ความน่าเชื่อถือและบริการหลังการขายมันคือความสบายใจระยะยาวที่คุณไม่ต้องไปนั่งลุ้นทีหลัง นี่แหละครับ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก กระบะที่ไม่ได้เกิดมาแค่ ใช้งาน แต่เกิดมาเพื่อลุยให้คุณได้ ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่จริงๆ แล้วคุณล่ะพร้อมเปลี่ยนประสบการณ์ขับรถกระบะของคุณหรือยัง